เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเรื่องของมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี 06 นะครับ กับราคาเพียง 35,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นครับ ราคามอไซค์ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลกันได้สบาย เครื่อง 4A นะครับคันนี้เครื่อง 4A 1,600 cc เล่มเอกสารครบภาษี 67 ภาษีขาดก็ต่อได้ปกตินะครับ ต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ปกติเลย รถก็ยังสวยราคาก็ถูก ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถราคาย่อมเยา เบาะหนังครับเกียร์ธรรมดาหน้าต่างเป็นมือหมุนครับคันนี้ พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 5 เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ